สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านจุว้ายขอต้อนรับเข้าสู่ร้านจูเครื่องสำอางแล้วก็พบกับพี่ยุ้ยนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์สร้างสรรค์กันดีกว่านะครับน้องๆ คอนซีลเลอร์กบก่อนเพื่อความปัง คือเรื่องอะไรดี เรื่องสร้างสรรค์ กินเหล้ากินเบียร์ครับผม <laughs> กินเหล้ากินเบียร์แล้วหนึ่งพี่ยุ้ยจะมารีวิว Full Moon ชาละวันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็น pale ale เป็นคราฟต์เบียร์ซึ่งมันไม่ใช่ลาเกอร์เหมือนที่อยู่ในตามตลาดทั่วไปอะสิงห์ลีโอช้างอะไรพวกนั้นอะพวกนั้นจะเป็นลาเกอร์หมดเลย pale ale เนี่ยเขาก็จะหมักด้วยวิธีการที่ ถ้าพี่ยุ้ยจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นการที่ใช้มอลต์อะไปหมักในอุณหภูมิที่มันสูงหรือติดลบนี่แหละประมาณนี้พี่ยุ้ยจำไม่ได้นะ ด้วยความที่เป็น pale ale อะมันจะไม่ซ่ามากนะครับ มันจะให้ความนุ่มละมุนสุขุมนุ่มลึกลองเลย เยอะอยากกินน้ำตะไคร้ <laughs> สมุนไพรไปแอลกอฮอล์ 4.7 สมุนไพรมากๆเลยอ่ะมันจัดจัดจ๋าเลยอ่ะ แต่ hop ได้กลิ่น hop นะครับ hop นี่ก็คือเป็นตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในเบียร์ซึ่งมันจะส่งกลิ่นนะครับใครที่ชอบกลิ่น hop เนี่ยมันจะโอเคมากๆนะครับซึ่งจะทำให้พวก pale ale อะไรแบบนี้มันมีเอกลักษณ์นะครับ small batch craft beer ไม่ชินนี่พูดตามตรงเราอาจจะคุ้นชินกับลาเกอร์ใช่ปะลาเกอร์เนี่ยมันจะมีความหวานด้วยนะถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินเบียร์มาสักระยะหนึ่งอะเข้าใจปะรสชาติแม่งแตกต่างกันนะคือบางทีเรากินแบบกระป๋องแม่งมีความเปรี้ยวกินแบบขวดไม่มีความหวานอมหน่อยๆคือมันเป็นแบบนั้นลาเกอร์เราชินแบบนั้นคือลิ้นเราอะจะสัมผัสและคุ้นชินแต่ตัวเนี้ยมวล body มันเนี่ยถ้าคนไม่กินคราฟต์เบียร์ พี่ว่า พี่ก็เป็นคนที่ทานคราฟต์เบียร์มาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเบียร์ pale ale อะไรเงี้ยเป็นยังไง IPA อะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ประมาณนี้พูดอย่างนี้ดีกว่าคนที่เป็นหน้าใหม่ในการที่จะมากิน pale ale ตัวเนี้ย มัน บอกเลยว่าอาจจะไม่ชินคือเอาจริงๆนะครับพี่ยุ้ยก็น่าจะไม่ค่อยถูกจริตกับ pale ale ตัวนี้สักเท่าไหร่จะไม่คุ้นชินกับอะไรที่มันซ่อนอยู่ในเนี้ยมันเยอะมากเลยนะชาละวัน pale ale ตัวเนี้ยรสชาติมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบมันขมมาแล้วมันก็ตีขึ้นด้วยสมุนไพรแล้วมันก็ไปจบตรงที่ เนี่ยตรงคอตรงเนี้ยยังขมอยู่เลยอ่ะขมนำขมตามครับผม มันขายอยู่ที่โลตัสนะคะพี่ไปเดินโลตัสเพลินๆมาไงก็เลยหยิบเอามาลองพี่เห็นว่าเขาส่งออกด้วยแล้วก็ราคาเนี้ยราคาเดียวกับที่ส่งออกเลยครับผม คงจะกินไม่หมดครับเพราะว่า มันไม่คือเอาพูดง่ายๆมันไม่ตรงจริตเราอ่ะมาครับไปแล้วไปให้สุดนะครับแล้วก็ไปหยุดที่ตี 2เนาะ ซานมิเกลครับผมตัวนี้เป็น wheat beer นะครับซึ่งพี่ยุ้ยเป็นคนที่ชอบ wheat beer มาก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 ตัวที่พี่ยุ้ยชอบอีกตัวนึงนะคือเป็น Hoegaarden Botanic พี่ยุ้ยเคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนั้นอ่ะพี่ยุ้ยปลื้มมากเลยแล้วก็พอปลื้มเสร็จทำไมครับไม่ขายแล้วไม่รู้อยู่ไหนแล้วหาไม่เจอหาซื้อไม่ได้อีกเลยนะครับไม่รู้เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้ดูจากโลตัสเหมือนกันครับ นุ่มละมุน ขมแล้วตามด้วยเปรี้ยวเล็กๆนะครับมีความเป็น fruity หน่อยๆเหมือนที่พี่ชอบเลยหอมกลิ่นผลไม้มากๆโอ้โห 5.4 ครับแอลกอฮอล์แต่ after taste อ่ะขมขมเลยไม่ได้สดชื่นเท่ากับ Botanic นะครับตัวนั้นพี่ยุ้ยชอบมากกว่านะครับ Hoegaarden แล้วสี wheat beer นะถ้าเกิดสมมติอะเดี๋ยวพี่ยุ้ยจะเอาให้ดูเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นปะแล้วมันจะเหมือนขุ่นๆมันมีความเป็นแบบว่านัวๆ fruity ตีขึ้นค่ะ ถ้ามาเทียบกันนะ สี wheat beer กับสีชาละวันนะครับที่เป็น pale ale เห็นไหมมันจะเข้มข้นกว่านะครับผมสีเนี่ยมันก็ทำให้เรา enjoy ได้ด้วยนะพวกคราฟต์เบียร์นะครับคราฟต์เบียร์เนี่ยถ้าเอาจริงๆอ่ะเขาจะมีเป็น tap อ่ะขายเป็นพายเป็นพายก็คือ1แก้วประมาณเนี้ย1แก้วแก้วขนาดไหนก็ว่ากันไปส่วนพี่ยุ้ยมีแก้วเบียร์เป็นพายด้วยนะพี่ยุ้ยเคยได้มาจาก ร้านหนึ่งที่ภูเก็ตนะครับเดี๋ยวพี่ยุ้ยเอาให้ดูแล้วการที่จะเลือกใช้แก้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับร้านแล้วก็ขึ้นอยู่กับประเภทของเบียร์ด้วยนะคือเป็น wheat beer ที่กินง่ายแหละกินได้นะครับแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปอ่ะโอเคครับเดี๋ยวพี่ยุ้ยจะไปนั่งกินชิวๆแล้วนะครับสมหวังน้อยไปหน่อยแต่ว่าเราจะมาตั้งความหวังกันใหม่กับตัวนี้ <laughs> Weizen นะครับผมซึ่งพี่ยุ้ยเนี่ยชอบมากชอบตัว Snow สีขาวมากที่จริงมันก็เป็นกึ่งๆ wheat beer แหละผลิตจากมอลต์ที่ได้จากข้าวสาลีอ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับซึ่งมันมีเอกลักษณ์ตรงที่มันจะหอมละมุนกลิ่น fruity พี่ยุ้ยเป็นคนชอบเบียร์ที่มีความหอมอะไรเงี้ย
ตัวแทนหมู่บ้านนะคะ โอเคแล้ว
อร่อยครับผมชอบมากเลยพี่เป็นคนชอบ Weizen อยู่แล้วไง ฉันไม่ได้ขี้เมานะแต่ตัวนี้ฉันก็กินไม่หมดเห็นปะขนาดฉันชอบ wheat beer ฉันกินไม่หมดเลยไอ้ซานมิเกลเนี่ยเอาเป็นว่าตัวนู้นก็กินไม่หมดขนาด330 ml เองนะเว้ยไม่ค่อยปลื้มอ่ะไม่ชอบนะครับแต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะมีรสหวานไงแล้วก็หอมมากนะครับผม fruity อร่อยเปรี้ยวซ่าสะใจเอาจริงๆพี่คุ้นชินกับลาเกอร์แหละพูดก็พูดพี่ยังชอบความซ่าอยู่เพราะมันสดชื่นนะครับผมเราอยู่เมืองร้อนไงก็ยังชอบความซ่าความ <coughs> splash อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เต็ม10ครับ ส่วนในเรื่องของการที่มากินแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยมันจะอาจจะเชิญชวนน้องๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ว่านะมีความอยากรู้อยากลองได้อันนี้พี่พูดตรงๆเพราะว่าเราเกิดมาเข้าใจปะครั้งหนึ่งในชีวิตกูกินเบียร์มันก็คงไม่น่าแปลกแต่ว่าเราอะทำอะไรก็ได้แหละแต่อย่าเดือดร้อนตัวเองอย่าเดือดร้อนพ่อแม่อยากรู้อยากลองก็ลองให้มันรู้ชอบไม่ชอบก็ไปตัดสินกันอีกทีแล้วถ้าเกิดเรารู้ตัวเนี่ยว่าเรากินแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องมีความเป็น professional ในการกินเหล้ากินเบียร์ด้วยนะไม่ใช่ว่าไปกินแล้วก็เข้าใจไหมครับไปทำให้ตัวเองไม่ปลอดภัยหรือว่าไปทำร้ายคนอื่นหรือว่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นโปรนิดนึงในการกินแอลกอฮอล์นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย